สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะใช้งาน Infinite อีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะใช้ปากกาทัชสกรีนตัวใหม่ ซึ่งตอนนี้หัวปากกานะจะเป็นตัวยางแทนนะคะ แล้วก็เป็นปากกาเขียนเหมือนกันค่ะ มีสามสีนะคะ นี่นะ นี่นะคะ โอเค มา มาดูเวลาที่เราจะใช้ทัชสกรีนกันนะคะนะตัวที่ใช้งานอยู่ก็จะเป็น oppo เอ สาม เอ็กซ์ นะคะ คราวนี้มา มาดูวิธีการสร้างวงกลมนะคะ มันจะเป็น vector นะคะ ตัวนี้นะ เราก็ไปที่ตัววงกลมนะคะ vector อ่า ตอนนี้เราอยู่ที่สีเทานะคะ เส้นก็จะเป็นสีเทานะ ถ้าปลายปากกาเส้นเล็กไปนะ สามารถที่จะปรับที่ตั้งค่าได้นะคะ ในตรงนี้นะ สามารถปรับตั้งค่าได้นะคะ ก็ลองดูว่าอยากได้เส้นขนาดไหนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเคลียร์ออกก่อน ลองลากใหม่นะ เส้นขนาดนี้ เสร็จแล้วเราอยากจะสร้างที่เล็กกว่านี้นะคะ ตัวนี้นะ เราก็สร้างมาได้แล้วนะคะ คราวนี้มันจะเป็นวงรี เราก็ไม่เอา เราก็ย้อนกลับก่อน อ่า ได้วงกลม เอาวงกลม อ่ะ ตัวนี้เราจะ duplicate ตัวนี้ก็ไปที่ duplicate กดลากค้างไว้ ลากออกมา เราจะทำเป็นดอกไม้นะคะ คราวนี้เจ้าตัวที่เราทำเป็นดอกไม้ออกมาเนี่ย เวลาเทสีลงไป ถ้าเราคลิกไปโดนเส้นไหนอย่างเงี้ย สีตรงเส้นนั้นก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะคะ นี่นะคะ อ่า โอเค แถบด้านล่างหายไป เราก็ต้องกดอันนี้ให้ออกไปก่อนนะ เขาถึงจะกลับมานะคะ คราวนี้เราจะมาเทสี เทสีให้เขา ใส่สีก็เลือกสีก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไปเพ้นท์นะ นี่นะคะ คลิก ก็วิธีใส่สีก็ประมาณนี้นะคะ